สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปตอบคำถามนะคะ พอดีมีน้องคนหนึงนะคะ สอบถามมาว่า เวลาที่ถอนเงินออกจากตู้ ATM แล้วจะเอาบัตรออกยังไงนะคะ วันนี้นะคะ พอดีดาได้มีโอกาสมาที่ตู้ ATM นะคะ ดาก็เลยจะมาสาธิตวิธีถอนเงินจากตู้ ATM ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยค่ะ ไปที่ตู้ ATM กันเลยค่ะ เมื่อเรามาที่ตู้ ATM แล้วนะคะ ก็เสียบบัตรเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดรหัสผ่านของเราได้เลยนะคะ ในระหว่างที่กดรหัสผ่านนะคะ ก็เอามือปิดไว้ด้วยก็ดีนะคะ รหัสของบัตรบางท่านก็จะมี 4 หลักนะคะ บางท่านก็จะมี 6 หลักนะคะ เมื่อกดรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้กดตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ และก็จะมีจำนวนเงินให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการได้เลย ในส่วนของจำนวนเงินที่เราจะเลือกนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกก็คือ 200 บาท 500 บาท 1,000 บาท 2,000 บาท แล้วก็ 3,000 บาท 5,000 บาท แล้วก็ 10,000 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการเงินจำนวนนี้ที่เขาระบุให้เราตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกตรงเลือกบัญชีจำนวนเงินตรงนี้ได้ค่ะ และสามารถระบุจำนวนเงินที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวดาเนี่ยจะถอนจำนวนเงิน 500 บาทนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ตามที่เขาระบุไว้ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็ดูจำนวนเงินนะคะว่าถูกต้องไหม จากนั้นให้กดตรงปุ่มยืนยันการทำรายการค่ะ และก็รอรับเงินสักครู่นะคะ โอเค เมื่อเงินออกมานะคะ ก็รับเงินได้เลย รอสักครู่นะคะในการรับเงิน โอเค ได้เงินแล้วนะคะ จากนั้นก็มาดูตรงหน้าจอค่ะ ใบบันทึกรายการเราต้องการหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการกดไม่พิมพ์ ถ้าต้องการกดพิมพ์ค่ะ อันนี้ดาไม่ต้องการนะคะ ก็คือไม่พิมพ์ จากนั้นดึงบัตรออกได้เลย ก็แค่นี้เองค่ะ นี่ก็คือวิธีการถอนเงินด้วยบัตร ATM นะคะ ผ่านตู้ ATM นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ